ไปนา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เป็นแดนเซอร์ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวสมุทรสาครและกับพี่น้องที่มาให้กำลังใจแต่ไกลแต่ไกลเด้อนะคะนางเอกสาวเก็บแดกกิมจีน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะคะทุกกำลังใจจากพี่น้องและก็ทุกความห่วงใยที่ส่งมาเด้อนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความรักเลยนะคะ ขอบคุณทุกความรักความแพงทุกการ support ทุกแห่งสนับสนุนจากพี่น้องค่ะมื้อนี้กะ เอ่ออาการไข้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังแต่หวัดกับไอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกแห่งใจสำคัญกับอีหลาเด้อพี่น้องขอบพระคุณที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคปีที่สามสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเสียงคนอีสานนะจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่น้องเด้อไปไปฟังพี่ก่อนได้ปะคะ
เอาเทียละฟังเด้อพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ